ครับเดี๋ยวเราให้ย่ามาเป็นพิธีเพราะว่าเราทำพิธีเชิญเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลงมาเยอะเพราะนั้นย่าท่านแต่ไม่เป็นไรเราให้ย่าเป็นใหญ่ที่นี่เพราะนั้นเทวดาจะไม่ค่อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมอิติปิโสภะคะวาติกโรถังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆคุณพระบิดามารดาคุณพระอุปัชฌาย์อาจารย์คุณพระฤาษีดาบสทั้งนักพจน์และนักสิทธิวิทยาธรอีกทั้งท้าวเทเวศพวกเจ้า ซึ่งวันนี้ข้าพเจ้าจะกระทำพิธีสักการะบวงสรวงต่อแม่ย่านาคพร้อม พระฤาษีทั้งร้อยแปดองค์ เดชะครูบาอธิบายอันเลิศล้ำคุณครูที่อยู่ในถ้ำในป่าเขาลำนาโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตปูวินยูหิติ สังฆังชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสามหาปัญญวันโต สังฆบูชามหาโภควโหติโลกเสถังอภิปูชยามิ ปรินตวัน มิตังสมิตาปทันตาวิภิญญ
ขอเชิญนักแสดง ไปรับธูปจากอาจารย์นะครับ ตอนนี้ ส่งส่งต่อต่อกันนะครับ แบ่งๆกัน
ท่านใดที่มือยาวพยายามปักข้างในนะครับ คนมือสั้นจะได้ปักข้างนอกได้นะครับพยายามปักให้ได้ทุกทุกที่นะครับ ใครอยากมีชื่อเสียงนะครับก็ปักพวกผลไม้รากไม้ที่เป็นมงคลนะ
ถ้าอยากรวยครับอาจารย์ เงินทองทองหยิบทองหยอด
ใช่ฮะทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนนี่ได้หมดนะครับ นะครับท่านใดที่มือยาวอย่าลืมเข้าไปปักในในนะครับและระวังธูปจะปักหลังเพื่อนด้วยนะ เดี๋ยวเสื้อเพื่อนจะเป็นรูเอาข้างหลัง อ่ามัวแต่มองข้างหน้าธูปปักหลังเพื่อนไปแล้ว
นะครับระหว่างที่ปักธูปไปนะครับเราก็ จะพูดถึงแม่นากพระโขนงนะครับชะตากรรมแห่งรักที่มิอาจเลือกได้นะครับ
อันนี้
ผลงาน
ได้เดี๋ยวเปิด
ตอนนี้นะครับกลุ่มดารานักแสดงแล้วก็ทีมผู้บริหาร ก็กำลังปักธูป
เข้าไปในในนะครับร่วมร่วมกันบริกรรมอธิษฐานจิตให้ดีเนาะตอนนี้เทพเทวาท่านอยู่ที่บายศรีแล้วนะครับ ท่านก็รอรับของมงคลจากพวกเรา ไม่ใช่โปรยฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะอีกฝั่งนี้เลยไม่ได้โปรยนะให้เหลือฝั่งนี้ด้วยนะ เวลาทำพิธีอย่างเงี้ยเทพท่านจะคอยเตือนนะ ตั้งจิต
จากใจ ใจสองเราสัญญา จะรักกันไป ให้นานจนกว่า ฟ้า และดิน มาลาย รอ ฉันรอ รอเธอต่อไป แม้ดวงใจเรา ทรมาน รักรักเธอ รักจนหมดใจ แม้จะมีสิ่งใด ขวางกัน เรายังมั่นคง ซื่อตรงใจต่อกัน รักชั่วนิจนิรันดร์สองเรา ยาใจ มีไว้ ให้กัน ทั้งรักและผูกพันแม้เงา วิญญาณเรามีสัญญาใจ
พี่ชายกับพี่เอมี่ค่ะวันนี้ได้เลิกบวงสรวงแล้วเป็นไงบ้าง
ว้ายคุณพระคุณเจ้า
แม่นาคสองพันยี่สิบเอ็ด
อ่าพี่เอมี่พูดก่อนเลย
ค่ะ
ได้ฤกษ์บวงสรวงวันนี้
ก็จริงๆแล้วอยากบวงสรวงตั้งนานแล้วด้วยนะคะ แต่บังเอิญรอนางเอก <laughs> ก็ วันนี้รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ทุกอย่างมันลงตัวมาก ทุกอย่างมันเข้าล็อกทั้งหมด แล้วก็วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนก่อนเลยที่ให้ความเมตตาทั้งตัวเอมมี่แล้วก็ยามาเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็นักแสดงทั้งสองท่าน ดีใจที่เป็นขวัญ ดีใจที่เป็นนิว แล้วก็ดีใจที่เป็นทีมงานทุกๆคนเอมมี่มองว่าวันนี้มันเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเอมมี่วันที่หนึ่งทุกอย่างจะต้องเป็น number one ค่ะ
ทำไมถึงหยิบแม่นาคมาทำคะ
พี่เดย์อะ
ครับผมเอ่อ สิ่งที่ผม หยิบยกเรื่องแม่นาคพระพระโขนงมาเนี่ยครับเพราะว่า โดยส่วนตัวนะครับเอ่อชอบบทประบทประพันธ์นะครับและบทละครเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเอ่อเกี่ยวกับความรักผมก็เลยมองว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ของผู้หญิงคือความรักของบุคคลท่านใดนะครับซึ่งความรักของท่านนั้นน่ะก็คือย่านาคหรือแม่นาคพระโขนงของพวกเราก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเพื่อถ่ายทอดความรักที่ยิ่งใหญ่และเป็นอมตะที่มีอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะแม่นาคขวัญเป็นไงบ้างคะ
หืม
ขวัญเป็นแม่นาคในปีนี้
ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจ รับอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือโดยส่วนตัวขวัญเราก็อืมนับถือย่านาคโดยส่วนตัวอยู่แล้วอะนะคะแล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าบุคลิกของขวัญเนี่ยจริงๆเราก็ค่อนข้างที่จะห่างไกลย่านาคแต่ในเมื่อโอกาสหรือว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมาะเจาะอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายของขวัญเหมือนกันแต่ว่า โดยณตรงเนี้ยเราขวัญก็พยายามจะตั้งใจทำให้เต็มที่ในฐานะของนักแสดงที่เราจะพยายามถ่ายทอดย่านาคในตามบทประพันธ์ณปัจจุบันแล้วก็ตามความรู้สึกของขวัญและทีมงานที่เขาบีฟออกมาให้ดีที่สุดนะคะก็ก็ถือว่าเป็นเอ่อแม่นาคเพิ่มอีกความทรงจำอีกความทรงจำหนึ่งขวัญก็อยากให้เอ่อเวอร์ชันนี้อยู่ในใจเพิ่ม
ค่ะ
ของย่านาคในหลายๆเวอร์ชันที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อกี้ได้บอกย่านาคว่าอะไรไหมคะ
ก็ความลับ
<laughs> เหมือนขอให้งานราบรื่นอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
Secret ก็เรา ก็ขออนุญาตขอขมาแล้วก็อย่างอย่างตัวขวัญเนี่ยบางอย่างเราอาจจะถ่ายทอดได้ไม่เต็มที่เท่าเท่าความรู้สึกของย่านาคแล้วบางอย่างเราก็ต้องให้ย่านาคช่วยช่วยสอนแล้วถ่ายทอดอารมณ์ให้เราอะเนาะเพราะว่า คืออันนี้คือไม่ใช่มามาจากที่นักแสดงเล่นมาจากตัวอักษรและถ่ายทอดเป็นอารมณ์ แต่อันนี้คือมาจากบุคคลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามออกมาให้เต็มที่ให้ดีที่สุดค่ะ
นิวเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ ดีใจมากครับที่ได้มารับเล่นละครหรือว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็ อย่างที่พี่เดย์บอกเป็นเรื่องราวอมตะอยู่แล้วครับเรื่องนี้แม่นาคพระโขนงนะครับก็ถ้าได้มีโอกาสมาเล่นก็ไม่ไม่อยากจะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ครับแล้วยิ่งได้เป็นพ่อมากด้วยก็เป็นคู่รักที่เรียกได้ว่าอมตะแล้วก็เป็นเป็นคู่รักในตำนานของของประเทศไทยของเราอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะถ่ายทอดออกมาให้สมบูรณ์ที่สุดครับ
เหมือนเราต้องเป็นนักมวยด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ต้องไปฝึกขนาดไหน
ก็โชคดีมากครับที่ได้ทีมบู๊ที่ที่เก่งระดับต้นๆของประเทศนะครับมาสอนให้ในในเรื่องนี้รวมทั้งแล้วก็เคยร่วมงานกันมาแล้วด้วยสำหรับคิวบู๊กับทีมนี้ก็หวังว่าจะออกมาสวยงามแน่นอนครับ
พี่พี่ราเมศค่ะเอ่อแม่นาคเวอร์ชันนี้ตีความออกมายังไงบ้างคะ
มาข้างหน้าก็ได้บนหลังข้างหลังอะไรทั้งหนา
คือคือคืออันเนี้ยครับมันเป็นเรื่องที่ที่ผมกดดันมาก เพราะว่าแม่นาคที่ผ่านมาเนี่ย ทุกทีมเขาทำไว้ดีมากนะครับ เราเรา
อันนี้ตลับแป้งนี้จะเป็น
เราก็เลย
ตลับของ
กดดันพอสมควรแล้วก็ช่วงแรกที่ข่าวออกไป
วังหน้านะครับ ด้านขวาจะมี
ผมขออนุญาตนะพูดในนามของแทนน้องขวัญว่า ในโซเชียลมันดังมากในเรื่องของว่าทำไม น้องขวัญเหมาะหรือไม่เหมาะ อย่างนี้ครับ คือผมมองว่าเมื่อก่อนเนี่ยจากจากการค้นคว้าและตำนานเนี่ย ผมเชื่อว่าแม่นาคเป็นคนสวย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ผิดอะไรที่เราต้องเลือกคนสวย
ค่ะ
มาเป็นแม่นาคใช่ไหมฮะ
ขอบคุณก่อนค่ะ
แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งผมมั่นใจทั้งนิวแล้วก็ ขวัญ น่าจะถ่ายทอดในการเป็นนักแสดงได้ดีครับ ก็อยากให้แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ที่คอมเมนต์มานะครับ คืออยากให้ไปดูว่าเราจะนำเสนอในมุมไหนนะครับ แล้วคิดว่า ขวัญก็เต็มที่นิวก็เต็มที่ผมว่า ความสวยความหล่อเป็นเรื่องธรรมดาของพระเอกนางเอกครับ
ค่ะ แล้วจริงๆฉากไฮไลท์นี่คือมีไหมคะหรือจะมีการปรับอย่างแบบเก็บมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นมีครับซึ่งได้ขออนุญาตทางทางเจ้าของลิขสิทธิ์แล้ว
เราเต
ค่ะ
มีแน่ๆครับ แต่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนแค่นั้นเอง มีมีหลายมีหลายอย่างซึ่งเราทิ้งไม่ได้ เพราะว่า คนดูจะมีความทรงจำตรงนั้นไว้นะครับ เราก็จะนำภาพเก่าๆกลับมา แต่ก็มีมุมที่นำเสนอใหม่ๆอยู่พอสมควรนะครับ ว่าว่ามันจะมีมีมีอะไรนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ยอดสร้อยด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้เราได้ใช้ฉาก เก็บมะนาว
ค่ะ
ครับและยังมีมีอีกหลายอย่างครับ เราขออุบไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ พี่ชายแฮกหรือพี่เอมมี่เป็นตัวแทนฝาก ละครเรื่องนี้หน่อยค่ะ
คนละอ่ะเห็นไหมครับ
มีนักแสดงอีกมากมายนอกจาก
ค่ะก็จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะเอมมี่มีนักแสดงอีกเยอะมากเยอะจริงๆนะคะก็มีแต่ทุกคนที่รู้จักด้วยนะคะแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เอมมี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแรกในการจัดเป็นผู้จัดแบบสมบูรณ์แบบนะคะก็อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินอะไรขวัญเลยนะคะจริงๆขวัญเป็นมืออาชีพมากเอมมี่เชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการขวัญทำให้ได้แล้วก็อยากให้ทุกคนเมตตาแล้วก็รับย่านาคเวอร์ชันนี้เข้าไปอยู่ในใจของทุกคนด้วยนะคะ
ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานและนักแสดงทุกคนมากๆเพราะว่าเราเตรียมงานกว่าจะมาเป็นแม่นาคพระโขนงเวอร์ชันนี้เนี่ยเราอย่างที่ทราบว่า กว่าพระเอกนางเอกจะตัดสินใจด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นโอกาสดีมากๆที่เราจะได้ชมกันเวอร์ชันของขวัญอุษามณีแล้วก็นิวชัยพลก็ติดตามชมกันนะครับขอบคุณมากครับ
พี่เดค่ะ ฝากอีกรอบนึงค่ะ
พี่เดย์ด้วยพี่เดย์
ครับ รอ
ใช่ติดตาม
เอ่อ
ฝากติดตาม
บอกเลยว่าวันที่สิบสอง
เออฝากด้วยฝากวันเวลาออกอากาศ
ครับ ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแม่นาคพระโขนงเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ
วันเวลา
พระเอกนางเอกของเราสุดยอดมากๆน่ารักนะครับทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยรู้รู้สึกเลยว่าเป็นมืออาชีพและก็น้องน่ารักกับทุกๆคนฝากไว้ด้วยนะครับออกอากาศทางช่องเก้านะครับทางช่องเก้านะครับ
ออกอากาศตอนแรก
เอ็ม คอท เอสดีสามสิบ
ตอนแรก
นะครับตอนแรกนะครับก็คือวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับเวลา หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
ใช่
นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับนะครับ หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเริ่มวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สัมภาษณ์